สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมสยองขวัญนั่นเอง ซึ่งแน่นอนเกมเนี้ยมันให้เราตัดต้นไม้ นี่ไง มันจะมีบอกตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือแผ่นดินที่เราอยู่อ่ะมันจะเป็นแผ่นดินเล็ก ๆ ดูประมาณนี้นะครับผม เราก็แค่ไล่ตัดต้นไม้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะเพิ่ม บ้านนะครับผม เพิ่มบ้านแล้วก็ครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขยายดินให้เรานะ ตัดให้ได้จำนวนที่ ต้องการนะท่านผู้ชมก็คือเขาต้องการจำนวนสัก 9 มั้งเดี๋ยวเอาไปให้ก่อนจึ๊บ นี่ เห็นไหม มันเริ่มขยายแล้วอุ้ย เฮ้ย ต้นไม้มันโผล่เร็วมากเลยอ่ะเฮ้ยตายเถอะ เอาสักขนลุกเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นปืน ไฟฟ้าเนาะมันเอาไว้สำหรับตัดเอ้ยอะไรว่าแดงๆยังไงเห็นไหมบ้านมาแล้วครับบ้านมาแล้วโอเค เกมนี้สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เพราะสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีศัตรูเรานั่นเอง ตอนนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าภารกิจให้เราทำอะไรเข้าไปดูเลยครับตรงนั้นอ่ะตรง เอ้าอยู่ไหนวะ ก็คือเราอย่าเผลอลงไปนี่นะเผลอปั๊บตกปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับเริ่มใหม่เลย โอเคเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าภารกิจต่อไปให้เราทำอะไร ต่อไปก็หากิ่งไม้เหมือนเดิมครับประมาณสัก30เนาะ ตอนนี้เราได้36แล้วดูที่มุม เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยนู่นไงนู่นไง เอา ให้ตายเถอะมีปีศาจด้วย โอเค ขยายพื้นที่ครับท่านผู้ชม เฮ้ย นู่นไงมันขยายไปนู่นแล้ว มันขยายไปนู่นแล้ว นี่มีทางรถไฟด้วยซึ่งแน่นอนเราจะกอบกู้พื้นดินแห่งนี้ขึ้นมา โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาก้อนหินนะฮะต่อไปเดี๋ยวขอยิงเจ้าตัวนี้ก่อนเนาะ เอ้ยเดี๋ยวรีโหลดกระสุนก่อนนี่ไงมันคือปีศาจ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยมองซ้ายมองหลังด้วยนะมองซ้ายมองขวาด้วยนะข้างหลังอาจจะมีก็ได้เฮ้ยนั่นไง ว้า เอาเดี๋ยววิ่งไม่ได้เลย โหลดผี เฮ้ย ระวังระวังร่วงตกจากผาด้วยครับ ตกจากผาปุ๊บ ตายปั๊บเลย เอา ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ยังดีอยู่ที่เรายังไม่ร่วง มันจะตามมาเล่นเราไหม ขอดูก่อนนะ มันจะเดินยากนิดนึง นู่นไงนู่นไง เฮ้ย ไปนู่นแล้ว มันไปนู่นแล้ว มันไปนู่นแล้ว โอเค เปลี่ยนเป็นปืนไฟครับ ตัวเนี้ยมันใช้สำหรับ เจาะพวกอะไรวะน่ะ ก้อนหินพวกต้นไม้อะไรเงี้ย นี่เราก็แค่มาเผาพวกก้อนหินนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำ เฟอร์นิเจอร์นะครับผม แล้วก็สร้างเกาะ แห่งนี้นะครับ เกาะนี้ก็คือเรานี่แหละเป็นเจ้าของนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะมีศัตรูหรือว่าแขกไม่ได้รับเชิญมาด้วยแค่นั้นเอง ดูนะเสียงมันน่ะน่ากลัวอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร อะไรแวบๆเมื่อกี้ อะไรวะ ต้นไม้ มันต้องการต้นไม้60แล้วก็หิน30ครับ เดี๋ยวผมขอสอยเก็บต้นไม้ไปด้วยเลยนะท่านผู้ชม มันเป็นเกมแนวสร้างเกาะ สยองขวัญนั่นเอง โอเค นี่ไงมีกล่องหีบด้วยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก้อนหินก่อน เอ้ย ในนี้คืออะไรวะเนี่ย ดาวหรือเงินนี่แหละ ให้มันได้อย่างนี้ ตอนนี้เราได้ ไม้54เดี๋ยวให้ได้60ก่อน มันก็จะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บก้อนหินเพิ่มนะครับ เฮ้ย เฮ้ย กูเปลี่ยนปืนก่อนเลย ไหนวะ เว้ย โอ้ไม่ใช่ ก้อนหินโผล่ เฮ้ย เผา ครบยัง โอเค ครบแล้ว เดี๋ยวไปหา เอ้ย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  โอเคขยายแล้ว พื้นที่ขยายแล้ว ดูดิขยายไปนู่นเลย เฮ้ย มีรางรถไฟแล้ว มีศัตรูพืชด้วย ยังไง โอ้ my god ตรงนั้นมีร้านขายปืนครับเอ้ยอะไรวะเมื่อกี้ ตอนนี้มีหมู่บ้านแล้วเนาะ มีหมู่บ้านแล้วก็มีร้านขายของด้วยครับนี่ไง ตัวนี้คือร้านขายของมันจะมีพวกปืนพวกอะไรอย่างเงี้ยให้เราซื้อแต่ว่ามันต้องใช้เงินไงเรายังไม่มีหรอก นี่ไงเราสามารถยิงอันนี้ได้นะตรงนี้มันเป็นเหมือนกับ แท่นปลุกวิญญาณอะ โอ้ย กระสุนนี่มีไม่จำกัดนะครับท่านผู้ชมสามารถยิงได้เรื่อยๆเลย เฮ้ยเฮ้ยไปก่อน จากการเจ้าแท่นนี้ก่อน เฮ้ยมันตามมาตัวนี่ มันตามมานะนี่ วิ่ง ต้องกำจัดแท่นนี้ซะก่อน ยิงเลย นี่เพื่อที่กำจัดปีศาจ เก็บก้อนหินกันต่อ เราจะขยายที่นี่ให้ได้กว้างๆเลย เฮ้ยมันทำอะไรกันอยู่วะน่ะ นั่นไง มันทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ ฝั่งนู้น แต่ว่าปืนเนี่ยไม่สามารถเผามันได้หรอกครับท่านผู้ชมมันเป็น เอา ไอ้จะตายแล้ววะ เก็บก้อนหินก่อน โอ้ยมีไม้มีก้อนหินให้เยอะเลย มันเป็นเหมือนกับพวกสัมภเวสีนั่นแหละ ให้มันได้อย่างนี้ จะโดดลงไปตายวะนู้นไงมีตัวอยู่ข้างล่างนี่ครับ ถอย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  ตัดต้นไม้ แล้วก็เผาหิน มาแล้ว มาแล้วจ้า ไม่ตาย มันกำลังลงมายิงเลย เอ้ยข้างหลังข้างหลัง เหลือ17เองจะตายแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ยเกือบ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  เกือบ เกือบแล้ว มันไม่มีเลือดให้ฮิวเลยบอก ตอนนี้ผมได้ก้อนหิน48ลูก นี่คือร้านยังไงมันต้องการ ก้อนหินโคตรเยอะเลยไม้ตั้ง300เผาอย่างเดียวอะ เผาอย่างเดียว ไอ้ตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องกดครับแค่เล็งไปที่เราจะอันเนี้ยมันก็ได้เลย แต่ผมรู้สึกว่าอะไรอยู่ด้านหลังจังเลยอะเฮ้ย คุณได้ยินเสียงนั้นป่ะมันคือเสียงของต้นไม้หรือว่าก้อนหินนี่แหละมันเกิดครับมันโผล่เหมือนหน่อไม้เลย อันนี้ขอครับอันนี้ขอ มันคือพวกเหรียญ มันคือพวกเหรียญแน่นอน ขอเก็บของนี่ก่อนครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะท่านผู้ชมมัน ใน Play Store เดี๋ยวผมทิ้งชื่อเกมไว้ใต้คลิปเลย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวว่าเกมมันจะยาวจนเกินไปนะก่อนที่เราจะจากกันนะครับเดี๋ยวผมขอไล่ เก็บให้หมดตี้เลยครับไหนหาดูสิ พวกมันอยู่ไหนอะ อยากจะเก็บให้หมดตี้เลย หาผีครับหาผี ล่าครับล่านู่นไงมาอยู่บนนู่นตัวหนึ่ง มีอยู่โอ้ยสองตัวครับ หนึ่ง รีโหลดกระสุนครับเก็บ เออเฮ้ย รีโหลดกระสุนครับท่านผู้ชมเฮ้ยตัวนั้นมีของอยู่ เฮ้ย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 ติด โอเคโอเคขึ้นไป โอเคนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy เนี่ยครับผมคลิปหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ